ส่วนมากที่ขอพรต่อพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเขาขาดคุณธรรมด้านอะไรครับเขาไม่ได้ขาดคุณธรรมอะไร ไม่เกี่ยวกับคุณธรรมการกราบพระพุทธรูปการขอพรพุทธรูปเขาเป็นความหลงผิดไม่ใช่ว่าเขาขาด เขาหลงผิด อาจารย์เห็นคลิปพระอาจารย์คึกฤทธิ์หวานฉ่ำกับสีกาอย่างขึ้นเต็มฟีดเลย คืออะไรหวานฉ่ำกับสีกา ทำไมมึงถึงใช้คำนี้กูไม่เข้าใจ กูงงทำไมมึงถึงใช้คำแบบนี้อ่ะกูไม่เข้าใจทำไมถึงใช้คำว่าหวานฉ่ำกับสีกา ทำไมวาจาของมึงถึงไม่ได้มีปากไม่ได้มีหูรูดอะไรแบบนั้น กูไม่เข้าใจทำไมถึงใช้คำว่าหวานฉ่ำกูงง ต้องเห็นคลิปคลิปอะไรเหรอ คลิปอะไร ส่งมาให้กูดู ถ้ามึงมั่นใจว่าหวานจริงส่งให้กูดูถ้าไม่หวานจริงกูตีปากมึงนะ เอาไหมล่ะกล้าไหม มึงมีหลักฐานเหรอ มึงถึงกล้าใช้คำว่าหวานฉ่ำกูขอดูหลักฐานหน่อย ถ้ามีจริงทำไมสำนักพุทธทำอะไรไม่ได้ กูขอดูหน่อย อีพวกใส่ร้ายอ่ะกูขอดูหน้าหน่อยถ้ามึงแน่จริงมึงไปฟ้องร้องเขาสิ เป็นคลิปเลยไหนล่ะมึงเอาคลิปไปร้องเรียนสำนักพุทธสิ มึงจะมาเก็บคลิปไว้ทำไมถ้ามึงมั่นใจว่ามึงมีจริงอ่ะ มึงเอาไปร้องสำนักพุทธกูแนะนำวิธีให้นะ มึงเอาคลิป ไปร้องเรียนสำนักพุทธ ไปแจ้งกรรมการมหาเถรสมาคม ให้เขาจัดการ เพราะเขามีอำนาจในการจัดการและกูก็คิดว่าเขาก็อยากจะจัดการด้วย ถ้ามึงมั่นใจว่าผิดจริงเอาไปเอาไปทำ แล้วกูจะรอดูว่าพวกมึงมีปัญญาทำไหม ทำให้กูดูหน่อย ถ้ามึงมั่นใจในหลักฐานไปทำ กูเห็นมีแต่คนเอามาใส่ร้ายป้ายสีปั่นกระแส แต่กูก็ไม่เห็นมีใครจะทำอะไรได้ ทำให้กูดูหน่อยสิไปเอาหลักฐานจริงๆจังๆมา กูอยากเห็น อีผู้ที่ปากดีอ่ะใส่ร้ายป้ายสีพระนั่นน่ะทั้งๆที่หลักฐานจริงๆก็ไม่มี กอจูบรูปคำก็ไม่มี แล้วภาพที่พวกมึงมี ก็เป็นภาพในที่สาธารณะ ที่ใครๆเขาก็เอาไปลงกันได้ ซึ่งกูงงมากมึงเอามาปั่นอะไรกันอ่ะ ปั่นอะไรกัน กูเข้าใจดีเลยเหมือนคนมาใส่ร้ายกูอ่ะก็เอารูปที่กูเป็นคนลงเองมาโพสต์ กูงง รูปกูเองแท้ๆไม่ใช่ไปแอบถ่ายไปหลบถ่ายหรือไปเห็นตอนกอดจูลูกคำไม่เห็นมีเลย กูเห็นมีแต่รูปอะไรก็ไม่รู้ กูไม่เห็นมีสักรูปที่เรียกว่าเสียหาย กูเห็นหมดแล้วไม่ต้องส่งให้กูดูก็ได้กูเห็นแล้ว กูไม่เห็นมีสักอันที่เสียหายไม่มีเลย กูเห็นมีรูปอะไรประเคนอาหาร ยืนใกล้ๆแต่ก็มีคนนั่งอยู่เต็มไปหมด ถ่ายรูปคู่แต่บริเวณนั้นก็มีคนนั่งอยู่เต็มไปหมดไม่ได้อยู่กันสองต่อสอง ถวายอาหารพระนั่งเต็มลานแต่มึงบอกว่าไม่เหมาะสมกูก็งงเหมือนกันไม่เหมาะสมยังไง กูงง อยากจะใส่ร้ายป้ายสีแต่ไปเอารูปถ่ายที่เขาแชร์กันว่อนอินเทอร์เน็ตไปหมดที่เขาเต็มใจถ่ายตั้งใจถ่ายตั้งใจลงเอามาเป็นภาพประกอบแล้วก็บอกว่าสีกาคนสนิท มึงเห็นเหรอ มึงเห็นตอนเขาได้กันหรือเปล่า ไม่มีหลักฐานไหม ไม่มีการอยู่สองต่อสองไหม ไม่อ้าว ภาพที่มึงถ่ายมาแต่ละอันอยู่ในสาธารณะทั้งนั้น ใส่ร้ายอยากจะใส่ร้ายแต่ไม่มีหลักฐานพยายามเต้าข่าว พยายามสร้างหลักฐานเท็จ มีแต่คนโง่โง่เท่านั้นแหละที่เชื่อ คนฉลาดเขาไม่เชื่อหรอกจ้ะ ทำไมกูจะไม่รู้เพราะกูก็เจอ มันก็พยายามใส่ร้ายกูด้วยวิธีการแบบนี้ และกูก็เป็นคนลงภาพเหล่านั้นเองเป็นคนลงวิดีโอเหล่านั้นเองกูจะกลัวอะไร ก็กูไม่มีอะไรทำไมกูต้องกลัวก็เหมือนที่พระอาจารย์คึกฤทธิ์ไม่มีอะไรทำไมต้องกลัว ขยะ ขยะสังคม ขยะคอนเทนต์ ขยะข้อมูลข้อมูลขยะขยะ ไม่มีหาอะไรจริงสักอย่าง มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่เชื่อ รูปภาพนั่งคู่กันก็หาว่าได้กัน มีแต่คนโง่เท่านั้นที่เชื่อ กูงงมากไปเชื่อได้ยังไง เออถ้าหลักฐานชัดแบบอีตอนสีกากอฟกูจะไม่ว่าอะไรเลย อัดวิดีโอกันอยู่ในที่ลับตานอนกอดกันเล่นหัวกันหนุนตักกันอ่าถ้ามีภาพอย่างนี้มาให้กูดูนี่ กูจะเชื่อมึงเลย ถ้ามันมีจริงอ่ะมึงไม่รู้คนแรกหรอกกูจะบอกให้ ตำรวจอ่ะป่านนี้เขานั่งสืบรอกันแล้ว ไอ้คดีที่จะเปิดอ่ะเขาไม่เปิดหมอดูหรอกจ้าเขาจะเปิดพระก่อนเพราะพระเนี่ยมาต่อเนื่องเลยถ้าจริงอย่างมึงว่านะ โดนแล้วไม่มาถึงวันนี้หรอก เพจขยะแล้วมึงก็โง่ไปเชื่อ ถ้ามันจริงนักข่าวปั่นกันแล้วมึง วัดเขาดังระดับประเทศลืมอะไรไปหรือเปล่า คนนับถือศรัทธากันทั้งประเทศมึงลืมไหม เขาไม่ใช่วัดเล็กๆเขาวัดใหญ่แล้วเขาวัดดัง นักข่าวไม่ปล่อยหรอกกูบอกให้ มีแต่พวกโง่ๆพวกปัญญาอ่อนเท่านั้นแหละ ที่มานั่งเล่นนั่งเต้าข่าวกันอยู่ ใครเชื่อโคตรโง่กูบอกให้ และใครเชื่ออีช่องนี้นะ โง่ และใครอวยอีช่องนี้ก็โง่ และคนดูก็มีเท่าหยิบมือ มีคนดูมีคนดูอยู่สองสามเส้น เส้นฮามอย มีคนดูอยู่สองสามเส้นเนี่ย พยายามปั่นอยากดังประเด็นคืออยากดังมึง อยากเป็นเหมือนช่องใหญ่ๆเขาที่แบบว่าเวลาแฉอะไรแล้วแบบมีคนไปสนใจคนติดตามเป็นล้านเป็นแสน ได้ค่าได้แสง แต่ทำไม่ได้ไม่มีปัญญาทำเพราะข้อมูลตัวเองไม่ดี ข้อมูลตัวเองมีแต่ข้อมูลใส่ร้ายป้ายสีมีแต่ข้อมูลปัญญาอ่อนข้อมูลเด็กกะโหลกกะลา ไปหยิบเอาแต่ข้อมูลเก่าๆที่เขาเลิกกันไปแล้วเขาเขาทิ้งกันไปแล้วเขาละกันไปแต่ไหนแต่ไรแล้ว คนอื่นเขารับรู้กันหมดแล้วยังเอามาแชร์ไม่เลิกปั่นไง แต่ปั่นไม่ขึ้น อีนี่เขาเรียกว่าเรียนไม่เก่ง ไม่เรียนรู้วิธีการปั่นแบบถูกต้องเหมือนคนเป็นบาริสต้าแต่ปั่นนมไม่ขึ้นนะมึง ไม่ควรเป็นบาริสต้าไม่ควรเป็นแบบ เขาเรียกอะไรไม่ใช่บาริสต้าเขาเรียกนะช่างชงกาแฟเขาเรียกคนชงกาแฟเออก็บาริสต้านั่นแหละ ปั่นนมไม่ขึ้นก็ไม่ควรมาชงกาแฟขายชาวบ้านนะ เช่นเดียวกับกับปั่นกับปั่นกระแสไม่เป็นก็ไม่ควรมาปั่นไม่ควรเอาข้อมูลมาบอกชาวบ้าน จริงๆ ไม่ฉลาด กูไม่เอ่ยชื่อมึงหรอกกูไม่ให้ค่า ไร้ราคา ดีแต่ตีชาวบ้านไปวันๆแต่มีแต่ข้อมูลตอแหล มีแต่ข้อมูลหลอกลวงมีแต่ข้อมูลเป็นเท็จ มีแต่ข้อมูลเพ้อเจ้อมีแต่ข้อมูลขยะ โคตรขยะ กูสงสารอ่ะอยากดังแต่ดังไม่ได้ อยากเป็นช่องข่าวที่ประสบความสำเร็จแฉคนอื่นแต่ทำไม่เป็น หาข้อมูลไม่เป็น น่าสงสาร และอีกคนที่เชื่อก็โคตรน่าสงสารมีอยู่เท่ากระหยิบกระหยิบพมอย เข้าไปนั่งชมกันเข้าไปนั่งชื่นชมกัน เข้าไปนั่งคุยกันเข้าไปนั่งแสดงความเห็นกันกูเข้าไปส่องหน้านะโอ้โหสภาพแต่ละคน ดูไม่ได้ แต่ละตัวแต่ละตัวที่นั่งซ่องสุมอยู่ในนั้นอ่ะ กูเห็นสภาพแล้วกูขำ แค่กูเห็นหน้ากูว่าขำแล้วแต่ละตัวแต่ละตัว พวกแบบว่า หูเบาไร้น้ำหนัก ต้องตัดหนังไข่อะถ่วงหูไว้บ้างนะเพราะหูเบาเหลือเกิน นี่กูไม่รู้ว่า หูหรือหนังเท้า ทำไมมันถึงได้เบาขนาดนั้น กูว่าหนังเท้านี่ยังหนักกว่าหูมานะกูบอกให้ นี่กูใช้คำซอฟต์มากนะหนังเท้า เมื่อกี้กูจะเกือบจะใช้คำว่าหนังตีนนะแต่กูเว้นไว้ให้หน่อยนึงเกรงใจ คนมันเกลียดอะมึง มันก็วิ่งเข้าไปช่วยกันเกลียด มันก็เป็นเรื่องปกติมันก็หาพวกทั้งๆที่รู้ว่านั่นมันก็โจร แต่มันไม่รู้จะหาโจรที่ไหนมันก็เลยอ่ะโอเคกูเอาโจรนี่ก็ได้วะ โคตรปัญญาอ่อน อ่ะกูยกตัวอย่างง่ายๆนะ มันจะมีคนโง่ที่ไหนวะ สมมุติสมมุตินะ ถ้ามันเต้าข่าวแบบนี้กูถามจริงๆมันจะมีคนโง่ที่ไหนวะ ที่แบบสมมุติเป็นกรณีเป็นพระไหนก็ได้นะกูยกตัวอย่างอะ แล้วเอาผู้หญิงที่เป็นเมียตัวเองอะมึงมาลอยหน้าลอยตาอยู่ในวัดเฉิดฉายให้เป็นใหญ่ในวัดอะมึงและอยู่เคียงข้างมึงว่ามันไม่ล่อแหลมไปหน่อยหรือวะ มันจะไม่เสี่ยงต่อการตรวจสอบมันจะไม่เสี่ยงต่อการเพ่งเล็งหรอกูถามจริงๆอะ มันควรจะต้องปิดบังหลบๆซ่อนๆแอบๆไว้ไม่ใช่เหรอแบบไอ้พวกพระปาราชิกเหล่านั้นนะไอ้พวกสมีปาราชิกอะ แอบไว้ซ่อนไว้แต่ความมันแตกอะมึงใครจะเอาโผล่ขึ้นมาวะ แล้วลูกศิษย์ในวัดเต็มไปหมดคนมาวัดทีหนึ่งกี่พันคนวัด เอามึงความเป็นจริงมันมามันแห่แหนกันมา จะมาเปิดตัวทำไม ใครจะโง่ถามมาตอบก็มีแต่คนที่คิดโง่โง่ ก็ถ้าเป็นมันมันจะทำไงประเด็น มันก็เลยคิดว่าเขาจะทำแบบความคิดมันมันก็เลยมาประจานนี่ไง ก็ใครจะโง่ทำก็มันไง มันก็เลยคิดว่าเขาต้องทำแบบนี้แน่ๆเลยผู้หญิงคนนี้ต้องเป็นผู้หญิงข้างกายต้องเป็นสีกา โอ้ยตาย มึงก็โง่คิดได้เนาะ ใครจะมาทำอะไรประเจิดประเจ้อถ้ามันเป็นความชั่ว ความชั่วยิ่งเปิดเผย ยิ่งไม่รุ่งเรือง ยิ่งปิดบังยิ่งรุ่งเรืองนี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้า คนชั่วชั่วมันจะอยู่ได้มันต้องปิดบังซ่อนเร้นความชั่วของตัวเองไว้จะไม่เปิดเผยออกมา คุณปัญญาอ่อนหรือเปล่าใครจะเอาเอาเมียตัวเองมาชูวะ พระที่ไหนจะเอาเมียตัวเองมาเดินข้างๆกายตลก โคตรปัญญาอ่อนหัดมีสมองคิดกันบ้างว่า ตลก แล้วบอกตัวเองเก่งเป็นนักสืบ สืบแบบใด สืบแบบโง่ๆ มึงไปเรียนมาใหม่ปะไปเรียนกับโคนันมาปะ โคนันยอดนักสืบปะ อย่างนี้เขาไม่เรียกยอดนักสืบจ้ะ ข้อมูลที่มึงมีไม่ได้มีจริงหาอะไรเลยปั่นเก่ง โคตรเพ้อเจ้อเลยแบบ กูฟังแล้วกูตลกปกฮามากเลย อีพวกนี้เกิดจากโคลนตม เกิดจากขี้ไข่เกิดจากของสกปรก เกิดจากขี้จากเยี่ยว อีพวกสันดานพวกเนี้ยนะ อาไปแล้วขอตัว พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าเดินทางไป อะไรวะ ลพบุรี แต่เช้ามืดอีก พรุ่งนี้อาจารย์น่าจะเริ่มไลฟ์สดตั้งแต่หกโมงเช้า หกโมงครึ่งประมาณเนี้ยนะ ส่วนลดไม่มีแล้วนะวันเนี้ย อย่าลืมซื้อของในตะกร้านะทุกคน ผมฉีดยากันแมลงเริ่มฉีดผมตั้งเจตนาฉีด กับไม่ให้มีแมลงมาเกิด ถ้ามึงไม่มีเจตนาฆ่าไม่บาปฉีดเพื่อป้องกันไม่บาป เหมือนยากันยุงอย่างเงี้ยซอฟเฟลอย่างเงี้ยมึงฉีดเพื่อป้องกันให้มันไม่เข้ามาถึงตัว อันนี้ไม่ได้เป็นบาปแต่ถ้ามึงฉีดเพื่อมีเจตนาฆ่าเนี่ยอันนี้เป็นบาป อย่าลืมซื้อสินค้าในตะกร้านะทุกคนกดอุดหนุนของในตะกร้าด้วยเดี๋ยวจะไปแล้ว น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดเรียบร้อยแล้วพร้อมทานในตะกร้านะจ๊ะ อาจารย์ไปที่หนองม่วง ขายดีทุกอันจ้า อาอาจารย์ขอตัวก่อนนะทุกคน อนุโมทนากับทุกคนด้วยนะไว้พรุ่งนี้เจอกัน ตอนเช้าตอนเช้า ไม่แน่นะแบบบางทีอีส่วนลดเนี่ยมันชอบมาแบบ อาจจะมีตอนสี่ทุ่มอย่างเงี้ยเพราะว่าเมื่อวานนั้นมันก็มีสี่ทุ่ม อ่ะไปแล้วขอตัวนะทุกคนพรุ่งนี้เจอกันอนุโมทนาทุกคนด้วยนะบ๊ายบาย โอ้ย ไปสั่งทีหลังก็ได้ โอ้ย ใส่ตะกร้าไว้แล้วก็อย่าลืมไปจ่ายตังค์กันด้วยหรอ